เนี่ยคุณยายได้กินขนมจีนอีกแล้ว
ค่ะ ได้กินขนมจีนอีกแล้ว ส้มตำด้วย
อู้ยกินปลาร้าหืมสุดยอด
หืม
อุ้ยขนมจีนเขาทำใหม่ๆเลยแม่
อันนี้อะไรนะ
ไก่โอบ
นี่คือหัวไก่โอ่งเหรอ
<laughs> ต๊อกบกกี้อันนี้ปลาร้า
เนาะเหมือนต๊อกบกกีของเกาหลีเนาะ
ต๊อกบกกี้
นี่นะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ
เอาเลยค่ะ
ไก่โอ่งเนี่ยครับต๊อกบกกีชัด
คุณยายน้ำยาอะไรคะ
ยายขอปาก ก่อน
ๆน้ำยาป่า ของคุณยายน้ำยาป่า ของคุณอีน้ำยากะทิ
โอเค แล้วอยู่ก็อยากผสมกับอันนี้นิดนึง แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วย
ครับ
ผสมผสาน
จ้ะ
ปลาร้านะครับ
ต้องทานให้หมด
ปลาร้าผสมกับน้ำยาป่า
ยายไปกินผักดองไหม